สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peg Talk ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่เพกอยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบาดแผลทางใจ การเยียวยาและการเติบโตจากภายใน ที่นี่เราจะพูดกันด้วยหลักคิด จิตวิทยา ความเข้าใจและความหวัง เพื่อให้ทุกคนมีเครื่องมือไว้ทำความเข้าใจตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง และช่วยประคองหัวใจของคนรอบข้าง เราทุกคนล้วนมีบาดแผลทางใจที่มองไม่เห็น และทุกคนมีความสามารถ มีศักยภาพมากพอที่จะเยียวยาจิตใจได้ด้วยตัวเอง ขอแค่เริ่มต้นเปิดใจเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ EP ที่ 14 นี้เนี่ย เพกจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในหัวข้อ อารมณ์กำลังบอกอะไร ฟังให้ลึกแล้วคุณจะเข้าใจหัวใจตัวเองกันค่ะ ต่อเนื่องจาก EP ที่ 13 เนาะ ที่เราพูดถึงนิยามของอารมณ์ ลำดับขั้นตอนของการเกิดขึ้นของอารมณ์กันไปแล้ว EP นี้เนี่ย เพกจะพูดถึงหน้าที่ของอารมณ์ ความหมายที่ซ่อนอยู่ของแต่ละอารมณ์ที่ต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างให้เราได้รับรู้ ความเกี่ยวข้องของอารมณ์และบาดแผลทางใจ รวมถึง 4 ขั้นตอนเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราที่มีกับอารมณ์เสียใหม่นะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจด้วยตัวเองกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ยใครเคยสงสัยกันไหมคะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราหรือมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ เมื่อนานมาแล้วค่ะ เพชรเคยตั้งคำถามเล่นๆกับตัวเองนะ ถ้าคนเราเกิดมาโดยที่ไม่มีอารมณ์เลยเนี่ย ชีวิตเราจะเป็นยังไงกันเนาะ ถ้าให้ลองจินตนาการดูค่ะ เพกว่านะ เราอาจจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์รุ่นบุกเบิกก็ได้นะ เหมือนในภาพยนตร์นะคะ ที่เราเห็นสีหน้าเรียบเฉย คือไม่เห็นการแสดงออกของสีหน้าเลย แล้วเวลาเราไปเจอคนที่รู้จักหรือสนิทสนมเนาะ แทนที่เราจะยิ้มทักทายกันใช่ไหมคะ เราอาจจะทำหน้าเฉยๆ มันก็ดูตลกดีเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรค่ะ เช่นดูหนังฟังเพลง รับประทานอาหารอร่อยๆแค่ไหน แต่เราก็อาจจะไร้ซึ่งอารมณ์ ไร้ซึ่งชีวิตชีวา ไม่มีความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่ตื่นเต้นกับอะไรทั้งนั้น ตื่นเช้ามาทำงาน ทำหน้าที่ตามบทบาทที่สังคมกำหนด หรือทำตามชุดคำสั่งที่เราโปรแกรมเอาไว้เอง เพื่อให้เราเล่นไปตามบทบาทนั้นทุกๆวัน เราใช้ชีวิตไปวันๆโดยไร้จุดหมาย โอ้โห แค่คิดว่าต้องมีชีวิตแบบนี้ไปตลอดเนี่ย จนกว่าจะจากโลกนี้ไปเนี่ยก็สยองแล้วนะ การมีชีวิตแต่ไร้อารมณ์ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ดังนั้นเพชรจึงคิดว่าการมีอยู่ของอารมณ์ทุกรูปแบบของเราอะทั้งแง่บวกและแง่ลบเนี่ย มันน่าจะให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับพวกเราแน่ๆเลยแหละ จึงลองไปค้นหาข้อมูลจนพบว่าในมุมมองด้านจิตวิทยาค่ะ ได้อธิบายหน้าที่ของอารมณ์ไว้หลากหลายแง่มุมนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสรุปหน้าที่หลักๆของอารมณ์ไว้อยู่ 3 ด้าน ซึ่งทั้ง 3 ด้านนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการอยู่รอดและการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนดังนี้ค่ะ 1. หน้าที่ของอารมณ์อันดับแรกนะคะ คือช่วยให้เรามีชีวิตรอด อารมณ์ช่วยให้เราตอบสนองต่อภัยหรือโอกาสที่เข้ามาได้อย่างรวดเร็วค่ะ เช่นความกลัวเนี่ย มันจะทำให้เราหนีจากอันตรายเนาะ ความโกรธทำให้เราลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง ความรังเกียจเนี่ยทำให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายหรือสิ่งที่ไม่ดี เช่นเราอาจจะมีอาหารเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วมันเน่าเสียเนาะ ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ย เราก็จะทิ้งมันไปไม่กินมันใช่ไหมคะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราอาจจะป่วยหรือไม่สบายได้เนาะ ซึ่งพฤติกรรมที่เราแสดงออกเหล่านี้ค่ะล้วนเป็นผลมาจากวิวัฒนาการที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์แล้วเนาะ เพื่อให้เรามีชีวิตรอดอะนะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ สมมุติคุณเดินอยู่บนกลางถนนนะคะ แล้วอยู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาจะมาชนคุณเนาะ แบบดูท่าเหมือนจะไม่เบรกเลยเนี่ย ทันทีที่ตาของคุณเห็นภาพมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งเข้ามาค่ะ ภาพนั้นเนี่ยมันจะถูกส่งไปที่สมองเนาะ ไปกระตุ้นให้เกิดความกลัวความตกใจ หลังจากนั้นสมองจะสั่งการให้ร่างกายอะค่ะ เตรียมพร้อมตอบสนองเพื่อเอาชีวิตรอด โดยสั่งให้หัวใจเต้นแรงกล้ามเนื้อเกร็งพร้อมกระโดดหรือหลบหนีหรือวิ่งหนีอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็คือหน้าที่ของอารมณ์นะคะ ที่ทำงานเหมือนสัญญาณเตือนภัยค่ะ ทำให้เรารอดจากอันตราย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ หรือต้องใช้เวลานานในการเพื่อจะเตรียมตัวเพื่อเอาตัวรอดอะเนาะ ทีนี้มาดูหน้าที่ที่2กันนะคะ หน้าที่ที่2เนี่ยอารมณ์ช่วยในการตัดสินใจ โดยสมองของเราอะค่ะ จะจดจำความรู้สึกที่เคยมีจากเหตุการณ์ในอดีต แล้วใช้มันเป็นตัวกรองในการตัดสินใจให้เร็วขึ้น เพราะสมองของเราขี้เกียจค่ะ มันจะไม่มานั่งประมวลผลใหม่ในทุกครั้งเนาะ มันจะดึงเอาอดีตเข้ามาเพื่อมีส่วนช่วยในการตัดสินใจของเรา ฉะนั้นหากไม่มีอารมณ์ เราอาจจะตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ยาก เพราะเราขาดสัญญาณชี้นำเนาะ ถ้าเราสังเกตตัวเองดีๆค่ะ หลายครั้งที่เราตัดสินใจเลือกทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ย อย่างเช่นเราจะซื้ออันนี้หรือไม่ซื้ออันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรือเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจแทบทั้งสิ้นเนาะ มีใครเคยเป็นบ้างคะ เวลาช้อปปิ้งอะเนาะ เวลาเราเห็นของที่เราอยากได้แล้วเราตัดสินใจซื้อทันทีเนี่ย แล้วเราค่อยมาหาเหตุผลใช่ไหม มาสนับสนุนทีหลังว่าเราซื้อของชิ้นนั้นมาทำไม เรามีข้ออ้างที่ดูสมเหตุสมผลมากเลย ให้กับของที่เราอยากได้อยู่เสมอถูกต้องไหมคะ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ สมมุติคุณกำลังเดินทางไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย แล้วเส้นทางข้างหน้านี่มีทางแยกให้เลือกว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีเนี่ย สมมุติมันเป็นตรอกมืดๆที่เราไม่คุ้นเนาะ แล้วถ้าจู่ๆเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยแบบไม่มีเหตุผลชัดเจนขึ้นมา เหมือนอารมณ์มีลางสังหรณ์ว่าไปทางนี้มันจะไม่ดีแน่ๆเนี่ย นั่นก็อาจจะเป็นอารมณ์หรือสัญชาตญาณบางอย่างค่ะ ที่มาจากประสบการณ์เดิมที่เราเคยมีอะเนาะ คอยเตือนเราให้เราตัดสินใจเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งทันที บางครั้งค่ะหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเนี่ย เราถึงค่อยรู้ว่าทางที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย มันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงๆนะ ดังนั้นอารมณ์จึงทำหน้าที่เป็นเหมือนทางลัดค่ะ ช่วยให้เราเลือกได้ไวขึ้นในเวลาที่เราต้องตัดสินใจ หรือเรารู้สึกลังเลเนาะ หน้าที่ที่3นะคะ อารมณ์เนี่ยมีหน้าที่สร้างและรักษาความสัมพันธ์ค่ะ ตัวอย่างเช่น ความรัก ความผูกพัน ความเห็นอกเห็นใจ จะเป็นตัวเชื่อมให้มนุษย์ดูแลซึ่งกันและกัน และเกิดความร่วมมือและการอยู่รอดกันเป็นกลุ่ม เรามาลองนึกถึงคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกทันทีอะค่ะ ที่อุ้มลูกครั้งแรกอะเนาะ ร่างกายของคุณแม่เนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินค่ะ และโดพามีน ทำให้เกิดความรู้สึกรัก ห่วงใยและอยากปกป้อง แม้การเลี้ยงลูกจะเหนื่อยมาก นอนก็น้อย หรือแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลยเนี่ย แต่ความรู้สึกผูกพันทางอารมณ์ที่ทำให้แม่ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลลูกเนี่ย เพื่อให้ลูกเรารู้สึกปลอดภัยและมีความสุขอะเนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ลองนึกถึงตอนที่เพื่อนสนิทของเราเพิ่งถูกเลิกจ้าง แล้วนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้านะคะ แม้เราจะไม่ใช่คนที่ตกงานเนาะ แต่ความรู้สึกเห็นใจ ความเข้าใจ ความเจ็บปวดของเขาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเอื้อมมือไปกอด ไปพูดปลอบใจ อารมณ์นี้เนี่ยได้สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ และเพื่อนจะรับรู้ได้ว่าคุณอยู่เคียงข้างเขาในเวลาที่ยากลำบาก อารมณ์เหล่านี้เป็นการที่ทำให้เราได้เชื่อมใจได้สนิทสนมกัน และมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระหว่างเพื่อนมนุษย์น่ะนะคะ จากที่ได้เล่าไปค่ะ จะเห็นว่าอารมณ์มีประโยชน์มากมายก็จริงเนาะ แต่ความซับซ้อนของการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนะคะ แม้อารมณ์จะมีประโยชน์ทางวิวัฒนาการ แต่มันก็เกิดความผิดพลาดได้เหมือนกันนะ เพราะอารมณ์มักอ้างอิงจากประสบการณ์ในอดีตอย่างที่เราว่าไปเนาะ ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมาจากการบิดเบือนก็ได้นะ เปรียบเทียบไปก็เหมือนกับสมองของเรามีซอฟต์แวร์เก่าที่บางครั้งยังใช้ความกลัวจากอดีตมาตัดสินปัจจุบันค่ะ ทั้งที่เราผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมานานมากแล้วอะ อย่างเช่นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในความรักอะค่ะ อาจจะไม่กล้ามีรักครั้งใหม่เพราะกลัวตัวเองจะกลับไปเจ็บปวดเหมือนเดิมอีก ประเด็นนี้เนี่ยถ้าให้ขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะ มันก็คือ ช่วงที่สมองเกิดการตีความเกิดขึ้นเนี่ย ความคิดอัตโนมัติกับอารมณ์จะมาคู่กันค่ะ และในช่วงเวลานี้เองที่เรามีโอกาสตีความผิดพลาด เพราะเวลาที่สมองตีความมันจะไปดึงเอาประสบการณ์ในอดีตเข้ามาปนด้วย โดยที่เราก็อาจจะไม่รู้ตัว ทำให้เราเชื่อว่าการตีความของเราคือความจริง สมมุติเราโทรศัพท์ไปหาแฟนแล้วเขาไม่รับสายอะค่ะ เราอาจจะตีความว่าเขายังโกรธเราอยู่ ทั้งๆที่เรื่องจริงแล้วเนี่ย เรื่องที่เราทะเลาะกันมันจบไปนานแล้วนะ พอไปสอบถามจริงๆ เขาอาจจะมีธุระแล้วก็ไม่สะดวกรับสายก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เพชรอยากจะบอกก็คือ เราอย่าเพิ่งเชื่อการตีความที่มาพร้อมกับความคิดอัตโนมัติในแวบแรกนะคะ ขอให้เรามีสติทุกครั้งนะ เวลาจะตัดสินใจอะไรอะค่ะ เราตั้งคำถามสำรวจความคิดของตัวเราก่อนที่จะปักใจเชื่ออะไรบางอย่างนะ โดยเฉพาะความคิดในแง่ลบเนี่ย พอไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นเราคิดเองเออเองนอยเอง โดยที่คู่กรณีอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำอะเนาะ เมื่อเราพูดถึงหน้าที่ของอารมณ์กันไปแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาลองดูความหมายที่ซ่อนอยู่กันเนาะ ว่าอารมณ์แต่ละอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกำลังพยายามบอกอะไรเรากันแน่ โดยเพชรจะขอพูดถึงแค่บางอารมณ์เพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ เลือกมาเฉพาะที่เราพบกันได้บ่อยๆอะเนาะในชีวิตประจำวัน เมื่อไหร่อะค่ะที่เรารู้ว่าอารมณ์กำลังพยายามสื่อสารอะไรกับเราเนี่ย เราก็จะสามารถตอบสนองความต้องการของอารมณ์ได้อย่างถูกต้องอะนะคะ ทั้งนี้ข้อความที่แต่ละอารมณ์ส่งมาถึงเราอะค่ะ อาจจะมีความแตกต่างกันไปตามบริบทหรือสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ เดี๋ยวเราทุกคนมาลองสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราเคยได้รับข้อความจากอารมณ์แบบนี้กันบ้างไหมเนาะอย่างเช่นอารมณ์โกรธนะคะ ให้ทุกคนลองคิดเล่นๆ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ลองดูว่าเวลาที่เรามีเหตุการณ์เข้ามากระทบจิตใจแล้วเนี่ย แล้วอารมณ์โกรธเกิดขึ้นเนี่ย อารมณ์โกรธกำลังพยายามบอกอะไรเรา ยกตัวอย่างเช่นเนาะ ข้อความที่อารมณ์โกรธส่งมา อาจจะกำลังบอกเราว่า เราเนี่ยกำลังไม่ได้รับความยุติธรรมนะ เรากำลังถูกล้ำเส้นหรือเปล่า เรากำลังคาดหวังบางอย่างที่ไม่ได้รับการตอบสนองเนาะ อันนี้ตัวอย่างเป็นต้นนะคะ ที่ข้อความที่อารมณ์โกรธส่งมา ซึ่งเมื่ออารมณ์โกรธเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเองถูกไหม ไม่ให้เราต้องกลับไปเจ็บปวดซ้ำ อย่างเช่นเราอาจจะหาวิธีสื่อสารบางอย่าง หรือเลือกใช้คำพูดอะไรที่มันเหมาะสมอะค่ะ เพื่อบอกความต้องการของเราออกไป ให้คู่สนทนาหรือคู่กรณีของเราได้รับรู้ว่า เรารู้สึกไม่พอใจกับสิ่งนี้นะ เพราะอะไร เพื่อให้เราและเขาอะค่ะ ได้หาทางออกที่เหมาะสมในการปรับตัว เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะเนาะ ทีนี้เรามาดูอารมณ์เศร้ากันบ้างเนาะ ทุกคนลองคิดดูเล่นก็ได้ค่ะ ว่าข้อความที่ซ่อนอยู่ในอารมณ์เศร้าเนี่ย อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเพชรให้เวลานะ จากที่เพชรคิดได้นะคะ ข้อความที่อารมณ์เศร้าอาจจะส่งมาให้เราเนี่ย อาจจะมีตัวอย่างเช่นเนาะ อารมณ์เศร้าอาจจะส่งมาว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เราไม่โอเคเกิดขึ้นนะ เรากำลังสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไปนะ เรากำลังรู้สึกผิดหวัง เราถูกปฏิเสธ เราเหงา เราโดดเดี่ยว ดังนั้นเมื่ออารมณ์เศร้าปรากฏขึ้นนะคะ สิ่งที่ความเศร้าพยายามจะเตือนเราก็คือ เราอะควรให้เวลาตัวเองได้แล้วนะ เราควรหยุดพัก เราหันกลับมาดูแลหัวใจตัวเองกันก่อน ที่เราจะรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้อะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอารมณ์กลัวกันบ้าง เวลาที่เรากลัวค่ะ ข้อความที่อารมณ์กลัวพยายามบอกเรา ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเช่น หนทางที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะมีอันตรายก็ได้นะ ถ้าเราเลือกทางนี้เนี่ย มันอาจจะเสี่ยงทำให้เราเจ็บตัวนะ หรือเจ็บปวดหัวใจได้นะ หรืออาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างอะนะ ดังนั้นเนี่ย อารมณ์กลัวที่เกิดขึ้นมาค่ะ จึงมีหน้าที่คอยเตือนเราเนาะ ให้เราคอยระวังในการตัดสินใจทำอะไรลงไปนะ หรือถอยห่างสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเราได้อะนะคะ ทีนี้เรามาดูอารมณ์สุดท้ายกันเนาะ อารมณ์รัก อารมณ์ดีใจ อารมณ์ขอบคุณ ข้อความที่อารมณ์เหล่านี้ส่งมาค่ะ ให้เราได้รับรู้เนี่ย อาจจะเป็นตัวอย่างเช่นนะ อารมณ์รักเนี่ยมันอาจจะส่งข้อความมาว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมีความสำคัญกับเรานะ อารมณ์ดีใจก็อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรให้ใครแล้วเขาชอบในสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราดีใจใช่ไหม อารมณ์ที่เรารู้สึกอยากขอบคุณนะคะ มันอาจจะเกิดมาจากเรารู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่คนอื่นทำให้เรา จนเราอยากจะตอบแทนด้วยคำขอบคุณเขา หรืออยากจะทำอะไรบางอย่างให้เขากลับคืนไปอะนะคะ ดังนั้นจะว่าไปอะค่ะ อารมณ์ทั้ง3แบบที่ว่ามานี้เนี่ย ก็ทำหน้าที่กระตุ้นให้มนุษย์น่ะ ได้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น เชื่อมโยงกันมากขึ้น เปิดโอกาสให้พวกเราได้ช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราได้ดำรงอยู่และมีชีวิตรอดต่อไปได้อะเนาะ จากที่เล่าไปทุกคนจะเห็นว่าอารมณ์ทุกชนิดอะค่ะล้วนมีหน้าที่และมีข้อความอยู่เบื้องหลังเสมอเนาะ ดังนั้นถ้าเราฝึกสังเกตฟังสิ่งที่อารมณ์พยายามบอกเราอะค่ะ เราก็จะเข้าใจว่าอารมณ์นั้นน่ะสามารถนำทางให้เราเข้าใจตัวเอง และเชื่อมโยงกับความต้องการภายในที่แท้จริงของเราได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าอารมณ์ในมุมมองที่เกี่ยวข้องกับบาดแผลทางใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง บาดแผลทางใจอะค่ะ มันก็คือความทรงจำที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเนาะ มันเป็นเหมือนข้อมูลดิบที่ฝังอยู่ในร่างกายจิตใจและระบบประสาทของเราค่ะ และยังเป็นตัวกำหนดปฏิกิริยาทางอารมณ์ด้วยนะ เพราะการตีความเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบเนี่ย และอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอารมณ์ลบๆเนี่ย ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากประสบการณ์หรือบาดแผลทางใจในอดีตแทบทั้งสิ้นนะ ทั้งนี้เนื่องจากสมองของเราอะค่ะ เมื่อเรารับรู้สิ่งเร้าจากภายนอกเนี่ย เช่นคำพูดของใครบางคน สีหน้าท่าทางหรือสถานการณ์บางอย่าง สมองจะตีความสิ่งเหล่านั้นผ่านเลนส์ของประสบการณ์ในอดีตค่ะ และความเชื่อที่เราสั่งสมไว้ ถ้าสิ่งที่มากระทบเนี่ยทำให้สมองรู้สึกว่าสิ่งนี้อันตราย หรือสิ่งนี้คล้ายกับเรื่องที่เราเคยเจ็บปวดมาก่อน ระบบประสาทของเราจะส่งสัญญาณเตือนขึ้นมาทันทีในรูปแบบของอารมณ์นั่นเอง เช่นบางคนอาจจะรู้สึกโกรธเมื่อโดนปฏิเสธ บางคนอาจจะร้องไห้ทันทีที่รู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเราผิดปกตินะ แต่มันกำลังบอกว่ามีบางอย่างในใจที่ยังเจ็บอยู่ และอารมณ์ก็ทำหน้าที่เหมือนสัญญาณไฟกระพริบคอยเตือนเราคอยบอกเราค่ะว่า ตรงนี้เนี่ยมีรอยแผลเก่าอยู่นะ ตรงนี้ยังต้องการการเยียวยา จิตใจต้องการการดูแลนะคะ บาดแผลทางใจหลายบาดแผลค่ะ มักเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กที่เรามีความสัมพันธ์และเราเคยไว้ใจใครบางคนเนี่ย บาดแผลที่เกิดจากการถูกปฏิเสธ การถูกละเลย ไม่ได้รับความรักหรือได้รับความยอมรับในแบบที่เราเป็นนะคะ ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยได้ทิ้งความเชื่อบางอย่างไว้ในใจเราด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อว่าฉันดีไม่พอ ฉันต้องทำให้คนอื่นพอใจถึงจะมีคุณค่า ฉันไม่มีสิทธิ์รู้สึกหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเมื่อเราเติบโตขึ้นค่ะ เราใช้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นเลนส์ในการมองโลก ทุกครั้งที่มีอะไรมาสะกิดใจ เช่นคนไม่ตอบข้อความของเรา สมองจะรีบเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวในอดีตค่ะ แล้วส่งสัญญาณให้อารมณ์เดิมๆกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเลยด้วยซ้ำนะ แต่อารมณ์มันพาย้อนกลับไปหาเหตุการณ์ในอดีต ที่ยังไม่ได้รับการรับฟังของเราอะเนาะ อย่างที่บอกไปค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดปกติ แต่มันคือเบาะแสของบาดแผล โดยเฉพาะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยเนี่ย เราสามารถใช้ประโยชน์จากอารมณ์ตรงนี้ค่ะ เป็นประตูที่จะพาเรากลับเข้าไปสู่โลกภายใน ยิ่งถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรกลัวแต่กลับกลัวมากๆเนี่ย ไม่ควรโกรธแต่กลับโกรธแรงผิดปกติ ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าอารมณ์นั้นเนี่ยไม่ได้แค่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แค่ในวันนี้เท่านั้นนะคะ แต่มันยังดึงเอาความทรงจำเก่าที่ยังเจ็บปวดกลับขึ้นมาด้วยนั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่พี่อยากจะบอกอะค่ะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องหนีอารมณ์นะ ไม่จำเป็นต้องรีบกลบอารมณ์ไว้ หรือรีบคิดว่าเราเป็นคนผิดนะเนาะ แต่ให้ลองหยุดคิดและฟังเสียงของอารมณ์ เสียงจากข้างในตัวเราค่ะ เมื่อเราฟังอารมณ์ของตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย อารมณ์จะค่อยๆคลายลง บาดแผลทางใจค่อยๆถูกปลดปล่อย และเราจะเริ่มตอบสนองต่อชีวิตในปัจจุบันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ไม่ใช้วิธีการตอบสนองจากบาดแผลในอดีตเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ แต่เราจะตอบสนองด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก และด้วยความจริงของตัวเราในตอนนี้นั่นเอง เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ อารมณ์ไม่ได้ต้องการให้เรากลับไปเผชิญหน้ากับอดีตด้วยความกลัวนะ แต่มันอยากให้เราฟังแล้วทำความเข้าใจมันนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ตอนที่เพชรไปอบรมและได้เรียนรู้เรื่องจิตบำบัดแนวซาเทียค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าอารมณ์ของคนเราน่ะมันมีหลายชั้นในเหตุการณ์เดียวกันนะคะ เราสามารถมีได้มากกว่า1อารมณ์ในเวลาเดียวกันเนาะ โดยซาเทียเชื่อว่าอารมณ์ของคนเราค่ะมันมีหลายมิติ และความซับซ้อนลึกซึ้งของอารมณ์ในแต่ละขั้นนะคะ มันเหมือนภูเขาน้ำแข็ง แต่ละสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามากระทบจิตใจของเราค่ะ มักมีอารมณ์เกิดขึ้นได้หลากหลายมากกว่า1อารมณ์ อารมณ์ที่อยู่ลึกกว่า มักจะเป็นอารมณ์ที่สำคัญมากกว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแวบแรก ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรารู้สึกโกรธอะค่ะ ความโกรธมันจะเป็นอารมณ์ด้านบนเนาะ แต่ภายใต้ความโกรธเนี่ย เราอาจจะมีความน้อยใจที่คนที่เรารัก คนที่เราให้ความสำคัญเขากลับไม่ใส่ใจเราเลยอย่างเงี้ย ดังนั้นอารมณ์ที่เรารู้สึกน้อยใจเนี่ยจึงเป็นอารมณ์ที่มีความสำคัญมากกว่าเนาะ เป็นอารมณ์ที่เป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดทางใจของเรานั่นเอง เวลาที่เราเข้าสู่กระบวนการเยียวยาจิตใจอะค่ะ เราจึงจะโฟกัสที่ความรู้สึกน้อยใจเนาะที่อยู่ลึกลงไป มากกว่าที่จะโฟกัสที่ความรู้สึกโกรธ เพราะนั่นคือต้นตอหรือสาเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก่อนจากกันไป เพกมีเทคนิคมาแบ่งปันให้ทุกคนนำไปใช้นะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจตัวเอง และเป็นความสัมพันธ์ที่มีกับอารมณ์ใหม่เนาะ ซึ่งมี4ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะ เวลามีเหตุการณ์อะไรมากระทบจิตใจค่ะ ให้เราคอยสังเกตโดยไม่ตัดสินนะคะ และตั้งคำถามกับตัวเองในใจว่า ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังรู้สึกอะไร ความรู้สึกนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนของร่างกาย เพื่อดึงสติกลับมาให้เราอยู่กับการรู้ตัวก่อนนะเนาะค่ะ ขั้นตอนที่2นะ ลองตั้งคำถามอย่างอ่อนโยนกับตัวเองอีกครั้งค่ะ ว่าอารมณ์นี้กำลังพยายามบอกอะไรฉัน อย่างที่เพกได้ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ เรากำลังกลัวอะไร ที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ย เราต้องการอะไรกันแน่ ความรู้สึกนี้เนี่ยมาเพื่อปกป้องฉันจากอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ลองตั้งคำถามเหล่านี้ดูนะคะ แล้วค่อยๆฟังนะ มันจะมีความคิดผุดขึ้นมาในหัวค่ะ เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ของเราเนาะนะ แล้วหลังจากนั้นมาสู่ขั้นตอนที่3นะคะ ให้เราลองย้อนนึกเชื่อมโยงไปในอดีตค่ะ ว่าเราเคยมีช่วงเวลาไหนในอดีตหรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เนาะ รู้สึกที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มีบาดแผลไหนของเราที่ยังไม่ได้รับการรับฟังอยู่หรือเปล่า ลองค่อยๆนึกย้อนกลับไปนะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างผุดขึ้นมาในใจ ความทรงจำมันจะถูกดึงกลับมาอีกครั้งค่ะ เพื่อให้เราได้ทำความเข้าใจมันใหม่เนาะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่4นะ ให้เรามอบความรัก ความเข้าใจกับตัวเองใหม่ค่ะ พูดกับตัวเองแบบที่เราอยากให้คนอื่นพูดกับเราในตอนนี้เนาะ สืบเนื่องมาจากขั้นตอนที่3ค่ะ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วเนาะว่าในอดีตเรามีความต้องการอะไรอะนะคะ เราก็กลับไปตอบสนองเหตุการณ์นั้นด้วยตัวของเราเองเนาะ ตัวอย่างเช่นเราอาจจะพูดกับตัวเองว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอรู้สึกแล้วล่ะ ฉันเข้าใจเหตุการณ์ในอดีตแล้วล่ะ เธอซึ่งก็คือตัวเราอะนะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดแบบเดิมอีกแล้วนะ เราไม่ต้องโทษตัวเองแล้ว เพื่อให้เรารู้สึกอบอุ่น ให้เรารู้สึกปลอดภัย และเราจะรับรู้ได้เองในที่สุดค่ะว่า เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการยอมรับ หรือความเข้าใจจากคนอื่นเลย เราไม่ต้องพึ่งพาความรักจากคนอื่น เพราะตัวเราเองนั่นแหละ คือคนที่สามารถให้ความรักและความเข้าใจตัวเองได้มากที่สุดค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 4 ขั้นตอนของการเยียวยาจิตใจแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนลองนำไปใช้ดูนะ เพชรอยากบอกทุกคนว่าอารมณ์ค่ะ คือภาษาของใจที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า และคือร่องรอยของบาดแผลทางใจ เราสามารถฟังความจริงในใจผ่านอารมณ์ได้นะ และทำความเข้าใจและเปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยนมุมมองที่มีต่ออารมณ์ใหม่ได้เสมอ เราไม่จำเป็นต้องผลักไส เราไม่จำเป็นต้องกลบอารมณ์ไว้นะคะ เมื่อเราตั้งใจฟังสิ่งที่อารมณ์พยายามสื่อสารกับเราเนี่ย เราจะไม่เพียงแค่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ แต่เราจะรู้ว่าอารมณ์กำลังช่วยนำทางเรา กลับไปสู่ส่วนลึกที่สุดในหัวใจของเรา ที่ยังรอคอยการเยียวยาอยู่ได้ด้วยตนเองนั่นเอง สำหรับ EP นี้เพชรขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย